นับมาเกือบจะสองเดือนที่ลูกเรือประมงไทยถูกจับในพม่า การที่พม่าจับลูกเรือประมงไทยแล้วไปขังคุก ก็แสดงว่าเรายอมรับอาณาเขตทับซ้อนตรงนั้นว่าเป็นของพม่าใช่หรือไม่ ดร.ทักษิณชินวัตรที่เป็นที่ปรึกษาอาเซียนมีน้ำยาไหมครับที่จะคุยกับพม่าแล้วจะให้ลูกเรือประมงไทยกลับมาแล้วเจรจาในเรื่องของที่ดินทับซ้อนตรงนั้น ผมไม่มีเรื่องอะไรโกรธเคืองกับท่านเลย ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองใช้ปีหกสองผมก็ต้องถามกลับว่าปีหกสองนี่ทำถูกกฎหมายหรือเปล่าล่ะใช้พรบฉบับไหน ก็ช่วยบอกให้ผมรู้ทีครับ ว่าถ้าปีหกสองหรือคุณใช้ตั้งแต่มา มีกกตมาก็ต้องบอกด้วยว่าคุณใช้ กฎหมายฉบับไหนใช้พรบฉบับไหน ผมผมไม่ใช่มามาฟ้องนะครับผมแค่มาร้องให้ท่านโปรดพิจารณาและวินิจฉัยและชี้แจงกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศว่าท่านได้ใช้กฎหมายฉบับไหนหรือพรบฉบับไหนรับรองการเป็นผู้ช่วยหาเสียงตามที่ท่านแถลงข่าว ผมร้องแค่นี้ครับผมเอาตามพรบ ประกอบการเลือกตั้งท้องถิ่นสองห้าหกสอง ที่กำหนดไว้ในมาตราสามสิบแปดวงเล็บสาม บุคคลที่จะมีสิทธิเลือกตั้งเข้าใจนะในวงเล็บนี้วงเล็บใหญ่บุคคลมีสิทธิการเลือกตั้ง จะต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้นในจังหวัดนั้นๆไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีถึงวันเลือกตั้ง ก็ดูแค่ตรงนี้ครับเพราะพรบเลือกตั้งท้องถิ่นนี้ครอบคลุมหมดครับตั้งแต่ผู้สมัครผู้ช่วยหาเสียงและผู้ที่จะอยู่ในพื้นที่นั้นๆและผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นถามว่า ถ้ากรณีคุณใช้กฎหมายหนึ่งกฎหมายใดก็ตามแล้วไปนอกเหนือจากกฎหมายที่เขากำหนดไว้ ท้องถิ่นปีสองห้าหกสองก็ต้องอธิบายได้ว่า เอากฎหมายอะไรมาว่า ผมผมไม่ได้ฟ้องนะครับ ผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าผมไม่ได้ฟ้องแต่ผมต้องการรู้ว่า ท่านใช้กฎหมายอะไรกับพรบอะไร ผมจะได้รู้ เพราะผมส่งรายชื่อผมไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงที่สุราษฎร์ธานี ผมก็สั่งให้เขาแล้วครับ เขามี อะไรอะไรมาให้ผมแล้วแต่แต่ผม ให้ค่ารถค่าอะไรผมเพื่อไปช่วยหาเสียงแต่ผมก็ไม่ไป นะครับ เพราะผมเองก็ติดขัดอยู่ตรงนี้ด้วย และก่อนที่จะมีเรื่องนี้ผมเองก็เคยมีข้อสงสัยถามในประเด็นของผู้ถูกตัดสิทธิการเมืองไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ผมกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งผมไม่มีถือโทษโกรธเคืองหรือมีเรื่องประเด็นหนึ่งประเด็นใดกับท่านเลขาธิการกกต กับท่านประธานกกตแม้แต่นิดเดียว ตัวจริงก็ยังไม่เคยเจอกันเลยแต่ในฐานะที่ผมเป็นนักการเมือง และผ่านการเลือกตั้งมา ทุกระดับ ผมเองก็อยากทราบว่าท่านใช้กฎหมายประเด็นไหนพรบไหน ข้อไหนเอามารับรองในการรับรองของท่านในครั้งนี้ ท่านก็ตอบก็ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรถ้าท่านตอบได้ก็ตอบถ้าตอบไม่ได้ก็มีพี่น้องประชาชนหลายคนที่สงสัยอยู่ไม่ใช่เฉพาะผม ในกรณีผู้ที่ ศาล ตัดสิน ให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเกี่ยวกับการเลือกตั้งมีสองอย่างนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือตัดสิทธิทางด้านการเมือง ตัดสิทธิทางด้านการเมืองนะครับประเด็นที่สองตัดสิทธิทางด้านการเลือกตั้ง ตรงตรงนี้ต้องเข้าใจนะตัดสิทธิการเลือกตั้งก็คือคุณไม่สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งอะไรได้เลย กรณีตัดสิทธิทางด้านการเมืองยกตัวอย่างใกล้เคียงที่สุดกรณีเราไม่ได้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งไม่ว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันสสอบจอะไรก็ตามก็จะมีการตัดสิทธิการเมืองประมาณหกข้อ ไปดูข้อนั้นจะเลียบเคียงกับการที่ศาลตัดสิทธิทางด้านการเมือง ของสสหรือนายกรัฐมนตรีหรือผู้ช่วยหาเสียง และผมก็ยกตัวอย่างแล้วนะครับว่ากรณีของ พจนานุกรมฉบับบัณฑิตยสถานที่เขาตีความออกมาคำว่าตัดสิทธิทางด้านการเมืองก็คือสิทธิในการแสดงความคิดเห็นสิทธิการแสดงออกต่อการเมือง สิทธิในการวิพากษ์วิจารณ์ก็แค่นี้ครับ เพราะฉะนั้นสามสิทธินี้คือพจนานุกรมฉบับบัณฑิตยสถานเขาเขียนไว้ นะครับ ส่วนคุณจะตีความยังไงคุณต้องต้องบอกให้ได้ว่าคุณเอากฎหมายข้อไหนมาว่า แต่ขณะนี้ผมมาร้องผมเอาพรบว่าด้วยการเลือกตั้งท้องถิ่นสองห้าหกสองมาตราสามสิบแปดวงเล็บสาม และว่าด้วยพจนานุกรมและว่าด้วยระเบียบของกกต มาเพื่อถามว่าท่านใช้กฎหมายข้อไหนและพรบข้อไหนครับทั้งคุณณัฐวุฒิทั้งดร.ทักษิณชินวัตร ทั้งธนาธรทั้งพิธา เป็นผู้ถูกตัดสิทธิทางด้านการเมืองนะครับ บางท่านยังสามารถไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ ก็จะเข้าข่ายประเด็นที่พจนานุกรมเขียนไว้ แต่บางคนถ้าตัดสิทธิเลือกตั้งก็คือทั้งหมดนะครับ ไปเลือกตั้งไม่ได้ ไปเลือกตั้งไปสมัครเลือกตั้งไม่ได้และเท่าที่ผมทราบจะไปใช้สิทธิเลือกตั้งไม่ได้ด้วย นั่นคือตัดสิทธิทางด้านการเลือกตั้ง ซึ่งซึ่งประเด็นนี้ จะต้องตีให้ออกระหว่างสิทธิเลือกตั้งกับสิทธิทางด้านการเมือง เพราะผมเข้าใจว่าสิทธิทางด้านการเมืองมันจะกว้างกว่าสิทธิการเลือกตั้ง แต่สิทธิการเลือกตั้งจะเข้มข้นและหนักหน่วงกว่าสิทธิทางด้านการเมือง นะครับ